ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
คุณพาครับขออะไรเย็นๆสักถ้วยหนึ่งนะฮะ คุณพาครับผมอยากจะได้อะไรที่แบบว่าน่ารับประทาน <laughs> อันนี้ก็ต้องซ้อมก่อนนะครับปากหวานไว้ก่อนเพื่อจะได้กินฟรีเพราะวันนี้มาร้านคาเฟ่เดลละมุนนะครับเราก็ต้องละมุนละไมไว้หน่อย <laughs> ว่าแล้วลองของกันเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณพา
สวัสดีค่ะคุณตี๋อ้วน
คือผมวันนี้พูดหวานนิดนึงเสียงหล่อหน่อยเพราะผมอยากจะได้เครื่องดื่มอะไรที่แบบว่าแก้กระหายสักหนึ่งถ้วยอะครับ
แนะนำ BB iPhone ไหมคะ
โอ้ยผมมีแล้วอย่ามาขอพินกันอย่างนี้สิ
ไม่ใช่ค่ะ BB iPhone เนี่ยเป็นเครื่องดื่มของทางร้านค่ะ
เอาแล้ว BB คืออะไรฮะ
คือ Blackberry ค่ะ
เอาเหรอแล้ว iPhone อ่ะ
iPhone คือ Apple ค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วเอามาทำไงฮะ
เราเอา Apple กับ Blackberry เนี่ยมาปั่นรวมกันค่ะ จะได้เครื่องดื่มเย็นๆ เปรี้ยวๆ นิดๆ แก้กระหายค่ะ แถมใช้บรรจุภัณฑ์ของคนไทยด้วยนะคะ เราต้องส่งเสริมคนไทยค่ะ จะได้ไม่ตกเทรนด์
โอ้ยดีมากๆเลยนะฮะ อยู่ที่ไหนเปิดไปกี่โมงครับ
อยู่พระราม 9 49 ค่ะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ
ครับเราก็มีผลิตภัณฑ์จาก EPP นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้1ชุดนอกจากนั้นยังมีคูปองส่วนลดจาก EPP มอบให้ทางร้านเอาไว้ซื้อสินค้ามีส่วนลดให้โทรไปด้วยนะครับ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
ตกลงเนี่ยจะเอานักร้องหรือดาราคนไหนไปร่วมงานคอนเสิร์ตดีเนี่ยโอ้ยไอ้อูไม่เห็นส่งมานาทีเลยอะตกลง
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วน
อุ้ย สวัสดีโอ้ยนี่หญิงธิติกานต์
ถูกต้องหญิงธิติกานต์
นี่ หญิงอย่าบอกนะว่าอูเป็นคนส่งหญิงมา
ถูกต้อง ส่งหญิงมาเลยบอกว่าให้มาช่วยพี่ตี๋อ้วน
เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้เพราะว่างานพี่เป็นงานเล็กๆเองเป็นแค่งานเลี้ยงคนตาบอดอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรพี่หนูอยากมาช่วยพี่อยากมา
เหรอ
อยากมาร้องเพลงให้ฟัง
อุ้ย ยังไงขอบคุณหญิงมากเลยอุตส่าห์จะไปร่วมงานคอนเสิร์ตเป็นการกุศลกับพี่นะแต่ว่าช่วงนี้เห็นว่าออกอัลบั้มใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพลงเป็นไงเพลงเป็นไงอ่ะ
ก็ มีทั้งเพลงใหม่ก็มีแล้วก็มีการนำเพลงเก่ามาทำใหม่ก็มี
อ๋อเขาเรียกว่า cover อย่างงี้ใช่ไหม
อะไรประมาณนั้น
อ๋อ เพลงไหนที่เอากลับมาทำใหม่บ้างอ่ะ
ก็จะมีเพลงเริ่มตั้งแต่ยอมจำนนฟ้าดินเลยเคยฟังไหมพี่
ไหนร้องให้ฟังสิ
แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำพูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักตลอดไป ยอมจำนนฟ้าดินเคยฟังไหมพี่
โอ้ยนี่ฟังก็ขนลุกเลยนะเนี่ยแบบว่าเสียงดีมากนี่ขนาดจะไม่ออกไมค์อัดเสียงมิกมึกเลยใช่ไหมโอ้หญิงนี่เสียงดีจริงๆเลยโอ้แต่พี่ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะหญิงทำไงดี
ไม่เป็นไรพี่วันนี้นะหนูอยากมาร้องเพลงให้พี่ฟังพี่ไม่ต้องมีอะไรตอบแทนหนูเลยแล้ววันนี้หนูจะมีตอบแทนพี่ด้วย
อะไรอ่ะ
ด้วยการทำอาหารให้พี่ทาน
เฮ้ยปกติพี่ทำให้ดารากินนะหญิง
ไม่เป็นไรวันนี้หนูช่วยพี่เต็มที่
จริงป่ะ
จริงสิ
แล้วหญิงจะทำเมนูอะไรอ่ะ
เอาเมนูที่แบบว่าแซ่บๆอร่อยๆ
อ๋อเหรอ
แบบสไตล์หญิงเลยก็แล้วกัน
โอเคถ้างั้นเข้าครัวเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่าพี่
โอ้ยวันนี้สบายโอ้โหวันนี้นี่นอกจากจะได้นักร้องมาที่งานของเราแล้วนะเรายังได้อาหารมื้อพิเศษที่ทำเองด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง
<laughs> วันนี้ทำเมนูอะไรจ๊ะ
วันนี้ทำเมนูสปาเกตตี้ลาบหมูค่ะพี่
ว้าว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  โอ้โหนี่เสร็จแล้วน่ากินจังเลยอ่ะโอ้โหกินเลยนะหญิง โอ้ยวันนี้ขอบคุณหญิงมากเลยนอกจากจะมาช่วยงานแล้วนะไปออกคอนเสิร์ตกับพี่แล้วเนี่ยนะยังอุตส่าห์มาทำกับข้าวให้กินด้วย
โอ้โหเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะพี่ตี๋อ้วน
ดังนั้นวันนี้พี่ขอมัดจำด้วยบรรจุภัณฑ์พลาสติก EPP นะครับมอบไปให้ใช้ที่บ้าน1กระเช้าแล้วก็มีผลิตภัณฑ์รวมทางรายการมอบให้อีก1ชุดนะครับเท่านั้นไม่พอครับยังมีบัตรรับประทานอาหารจากภัตตาคารเล่งหงนะครับสุขุมวิท62ไปทานได้เลยพระราม2ก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีป้ายที่1เนี่ยนะครับเป็น EPP แรปฟิล์มยืดห่อหุ้มอาหารอีกป้ายหนึ่งนะครับป้ายที่2เป็น EPP หลอดอนามัยชนิดหลอดงอปลายช้อนถ้าเลือกดีๆเนี่ยหญิงจะได้หม้ออเนกประสงค์ไปใช้ชุดเล็กน่ารักแต่ถ้าเกิดหญิงเลือกไม่ดีนี่หม้ออเนกไม่ประสงค์ แล้วแต่ลองดู1หรือ2นี่จ๊ะ
เอาเบอร์1ดีกว่า
เบอร์ 1นะแม่พลอยไวๆนะครับธนาคารออมสินมอบ หม้ออเนกไม่ประสงค์ ถ้าเลือกป้ายที่2นะครับ Black Hole นะครับวุ้นเส้นตราหงนะครับลูกชิ้นเนื้อโกเด้งพันท้ายนรสิงห์จะมอบหม้ออเนกประสงค์ให้อันนี้ก็ไม่ได้ไปนะจ๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอบคุณมากอย่าลืมนะผลงานใหม่ฝากไว้หน่อยสิ
เสียดายจัง ค่ะ ผลงานใหม่นะคะตอนนี้มีอัลบั้มพิเศษค่ะเพลงรักจากใจหญิงชุดที่2นะคะในเพลงกอดฉัน
อย่าลืมนะครับซื้อด้วยนะฮะ
ค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยนลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ข้าวไทยตราพันธุ์ดี